สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ วันนี้เรามาพบกับพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ ก็จะพาไปในสถานที่ต่างๆนะคะที่มีความสำคัญนะคะ
ค่ะ
มีความที่ขลังก็มีนะ น้องดาวน้องฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราทั้ง 3 คนนะคะ มีน็อตรังสิมันต์ มีน้องฟ้า
ฟ้ารังสิมันต์ค่ะ
มี
ดาวรังสิมันต์ค่ะ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วน้องดาวไม่ต้องมาก็ได้นะ
เจอบ่อยแล้วเริ่มเบื่อ
เบื่อหน้าแล้ว
หยอกหยอกนะคะวันนี้เราทั้ง3คนเนี่ยอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ
แล้ว
ในรายการเนี่ย ไปที่วัดวัดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดช่องลม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีความร่มรื่นบรรยากาศดีถึงกับที่ครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อืม อืม
รัชกาลที่ 5 เคยเสด็จมายังที่แห่งนี้ค่ะ
เสด็จใช่
แล้วก็เป็นที่มาของชื่อวัดวิเวกวายุพัดค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
และที่วัดนี้นะคะ เขาบอกว่ามีวิหารทั้งหลังเลยค่ะ
ค่ะ
ยกมาจากวัดเบญจมบพิตรที่กรุงเทพ
อืม
แต่ยกมายังไง
โอ้โฮ
อ้าว
นั่นสิคะ ต้องไปดูในรายการค่ะ
ใช่นะคะถ้าอย่างนั้นก็ไปรับชมเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
นี่ดาวดูคลองเนี้ยทั้งเส้นทั้งสายนี่พี่จะบอกว่าคลองนี้ชื่อว่าคลองจิก เมื่อกี้เนี้ยพี่ไปยืนข้างๆคลองนะ
อ๋อ
พี่เห็นแบบคนเนี่ยล่องเรือกันคลึกครื้นเลย
นู่นไงนู่นไง
ใช่ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
กำลังพายอยู่นั่นน่ะใช่ไหม
คลองนี้เนี่ยยังเป็นคลองที่น่าจะเป็นสายน้ำที่ไหลไปเชื่อมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ แต่พี่เล่าขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเรื่องราวที่พี่น็อตบอกตอนเมื่อต้นรายการเนี่ย เกี่ยวข้องกับวัดเบญจมบพิตรยังไง ทั้งคลองทั้งที่แห่งนี้ยังไงนะน้องดาว
อื ม ไม่ใช่ก็พี่ลองนึกถึงคำว่าเบญจมะเนี่ยแปลว่าที่ห้าไงพี่หมวยเล็ก
อือฮึ อ่ะก็ใช่เคย
เคยได้ยินไหม เบญจภาคีเคยได้ยินไหมคะเดี๋ยวดาวจะพาพี่ไปดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ห้าไปมีหลักฐานบอกชัดเจนเลยไปดูกันค่ะ
อืม อะไรอ่ะ ไหน
นี่นี่นี่ นี่ไงคะพี่หมวยเล็กเห็นไหมตรงนี้ฐานที่เป็นบันไดทางขึ้นค่ะมีเลข 5อยู่ตรงนี้นี่อยู่บนพานด้วยนะคะสำคัญมากๆค่ะเพราะว่า
อ๋อ อือฮึ
เจดีย์นี้นะคะสร้างขึ้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่5ค่ะพี่หมวยเล็กนับตั้งแต่ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่5นะคะเสด็จทางชลมารคนะคะมาประพาสที่วัดแห่งนี้ค่ะพี่หมวยเล็กก็ทรงโปรดอุปถัมภ์ทำนุบำรุงวัดนี้มาโดยตลอดค่ะทั้งสร้างศาลาการประเรียนนะคะหมู่กุฏิสงฆ์แล้วก็ทรงโปรดให้สร้างสถูปเจดีย์นี้แล้วก็พระราชทานว่า
อืม
ราชูทิศเจดีย์ค่ะนี่มีชื่ออยู่ด้านบนหน้านี่พี่หมวยเล็ก
อ๋อป้ายอยู่นู่นเลย นี่ก่อนที่วัดนี้จะเป็นวัดเนี่ยเป็นแค่สำนักสงฆ์มาก่อนแต่ว่าได้รับพระราชทานค่ะวิสุงคามสีมาจากรัชกาลรัชกาลที่ 5 ยกให้เป็นวัดขึ้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับวัดเบญยังไงอยู่ดีนะดาว
ค่ะ เกี่ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในวัดจะมีเรื่องราวสำคัญมาก
อือฮึ
แอบบอกไว้ก่อนนะคะว่าเกี่ยวข้องกับพระอุโบสถทั้งหลังเลยพี่หมวยเล็ก
อ๋อเหรอ โอเคงั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ
ไปค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้หมวยเล็กก็เดินลอดใต้ซุ้มที่วัดแห่งนี้มาแล้วนะคะแต่แอบกระซิบนิดนึงว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ได้บอกค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดไหนเพราะว่าหมวยเล็กลืมนะคะอ่ะเราเนี่ยอยู่กันที่วัดวิเวกวายุพัดตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะมีเหตุผลในการสร้างวิหารพระเหลือที่หมวยเล็กจะพาคุณผู้ชมเข้าไปค่ะวิหารแห่งนี้เนี่ยเหตุผลการสร้างเนี่ย เหมือนกับที่วัดที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปนะก็คือวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะแต่ว่าเหตุผลในการสร้างจะเหมือนกันตรงไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 1900 ค่ะมีความเชื่อว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยนั้นทรงโปรดให้หล่อพระพุทธรูปขึ้น3องค์นะคะก็คือพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีแล้วก็พระศรีศาสดาค่ะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมีเหตุการณ์ก็คือน้ำทองเหลือค่ะทำให้ได้มีการหล่อพระพุทธรูปเพิ่มเติมอีกองค์หนึ่งนะคะแล้วก็เฉลิมพระนามขึ้นว่าพระเหลือก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่วัดแห่งนี้ค่ะวัดวิเวกวายุพัดค่ะวัดแห่งนี้ตอนนั้นประมาณปีพ.ศ. 2500 ต้นๆก็ได้มีการหล่อองค์พระประธานขึ้นนะคะอยู่ที่พระอุโบสถอีกหลังคุณผู้ชมแต่ว่ามีน้ำทองเหลือเหมือนกันค่ะเลยนำมาหล่อพระพุทธรูปเพิ่มขึ้นเป็นพระเหลือแห่งนี้และที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะก็คือพระสาวกด้านซ้ายและด้านขวาก็คือพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะรวมถึงสร้างมณฑปประดิษฐานไว้บริเวณด้านหน้านั่นเองค่ะ
พี่หมวยเล็กพาคุณผู้ชมไปกราบพระเหลือมาแล้วนะคะ ดาวก็ขอพาคุณผู้ชมมากราบอดีตเจ้าอาวาสวัดวิเวกวายุพัดบ้างค่ะ พระครูโอภาสวรพัฒน์นะคะ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปที่ 7 ค่ะ ท่านนะคะได้รับการแต่งตั้งจากเถรสมาคม ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลคลองจิกค่ะ และก็ยังเป็นผู้ที่ริเริ่มการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ แทนพระอุโบสถหลังเดิม ที่มีขนาดเล็กและก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาค่ะ อีกทั้งยังมีการถมที่ดินวัด แล้วก็การสร้างเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดมากมายหลายที่เลยค่ะ นับได้ว่าท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปสำคัญอีกรูปหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
นี่ไงน้องดาว องค์พระประธานในพระอุโบสถ
จริงๆองค์ท่านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพี่หมวยเล็ก
ใช่ คือก่อนหน้านี้พี่ก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆแล้วล่ะว่าวิหารพระเหลือเนี่ยเป็นมายังไงก่อนที่จะมาหล่อพระเหลือก็หล่อองค์พระประธานมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไหม
ค่ะ ไปค่ะ
คนละมุมเลย ดาวพูดขึ้นมาพอดีเกี่ยวกับหลวงพ่อสังวาลพี่เสริมให้เลยตอนปีพ.ศ. 2515 เนี่ยคือตอนนั้นเองเนี่ยเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าถูกโจรกรรมองค์พระประธานองค์เก่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่องค์นี้นะองค์พระประธานองค์เก่าถูกโจรขโมยไปแล้วหลวงพ่อสังวาลเนี่ยก็เลยต้องมาประชุมพูดคุยกับบรรดาชาวบ้านว่าเอ้ยเนี่ยเราจะเอายังไงดีจากนั้นเองเนี่ยคือพี่จะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยต่างเอาของมีค่าเนี่ยมาบริจาคเป็นพุทธบูชาแล้วก็นำมาหล่อเป็นองค์พระประธานแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดหลวงพ่อเหลือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หล่อแค่องค์พระประธานองค์นี้นะแต่ว่ามีการหล่อเพิ่มเติมก็คือมีองค์พระประธานเพิ่มอีก3องค์เป็นองค์พระประธานที่อยู่ใกล้ๆกับมาทำมัดไม้แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนี่ตอนนี้ไปอยู่เมืองกาญแล้วตอนนี้ไปอยู่เมืองกาญแล้วน้องดาวแล้วก่อนที่น้ำทองจะเหลือแล้วก็เอาไปหล่อเป็นพระเหลือนั่นเอง โอ้โหอันนี้เป็นแรงใจจากชาวบ้านเลยที่ทำได้ขนาดนี้เอ๊ะแต่พี่ก็ยังสงสัยอยู่นะว่า วัดเบญจมบพิตรตอนแรกเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับวัดนี้ยังไงน้องดาว
อ้าวพี่หมวยเล็กก็เรื่องราวเนี่ยยังไม่ได้จบแค่ภายในพระอุโบสถนี้นี่เนี่ยคือพระอุโบสถหลังใหม่พี่หมวยเล็กแต่ว่ามีพระอุโบสถหลังเก่าที่พูดไว้แล้วว่าต้องมีความเกี่ยวข้องกับวัดเบญจมะแน่นอน
อืม อ๋ออีกหลังนึง
ไปค่ะจะรออะไรล่ะคะนี่
ก็ได้ก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้พี่เดินเข้ามาเหมือนพี่เห็นลวดลายวิจิตรของอุโบสถหลังนี้ด้วยนะ
นี่แล้วก็ตรงซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่ก็คือเป็นรอเรือแล้วก็เป็นเลข 5 ก็น่าจะหมายถึงรอ5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองก็เพราะว่าวัดนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่
อืม อื ม
5 แบบเต็มๆเลยเพราะว่าถือว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการสร้างวัดวิเวกวายุพัดแห่งนี้ขึ้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าเพราะว่าพระอุโบสถหลังเก่าอยากจะดูแย่แล้ว
ฮะ นี่แต่ก่อนจะรีบไปดูพระอุโบสถหลังเก่าดูตรงนี้ก่อนค่ะตากล้องคะนี่ภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลยค่ะที่ทั้งสองพระองค์นะคะเสด็จมาที่วัดวิเวกวายุพัดค่ะมาประกอบพิธียกฉัตรนี่แหละหลวงพ่อสังวาลพี่หมวยเล็กที่เราพูดถึงท่านกันเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกไว้พระครูวิเวกวิภารามเนี่ย
อืม โหยนี่ก็เท่ากับว่านี่พี่กำลังมองไปที่พระอุโบสถเป็นบุญตามากเลยนะแล้วก็รู้สึกอิ่มใจมากที่ได้มาที่นี่โหคุณผู้ชมต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่จริงๆนะคะเนี่ยให้มาให้ได้นะที่วัดแห่งนี้
ใช่ เก็บบันทึกภาพไว้นะคะตากล้องอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่พระอุโบสถเก่ากันดีกว่า
ไปดูซิว่าจะเกี่ยวกับวัดเบญจมบพิตรยังไง นะคะพี่หมวยเล็กที่บอกเอาไว้ว่าเกี่ยวกับพระอุโบสถทั้งหลังเลยที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวัดเบญจมบพิตรที่กรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะแต่ว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะพี่หมวยเล็ก
ยังไง
เมื่อก่อนเนี่ยพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถไม้สักทั้งหลังเลยค่ะซึ่งเขาถอดมาจากที่วัดเบญจมบพิตรจริงๆนะคะคือนำมาทั้งหลังเลยบรรทุกใส่เรือมา
อ้าวแล้วคือนี้ นี่เป็นไม้สักแล้วนี่น้องดาว
นี่ฟังก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นมาอย่างนี้ค่ะพอบรรทุกใส่เรือมาก็คงจะชะลอมาตามแม่น้ำค่ะแล้วก็ไปตั้งไว้อยู่ตรงบริเวณพระอุโบสถหลังใหม่ที่เราไปกันมาเมื่อกี้
อ่าอ่า อืม อ๋อใกล้ๆนี้อ่ะฮะ
นั่นแหละค่ะเมื่อก่อนเนี่ยตั้งอยู่ตรงนั้นแต่ว่าด้วยกาลเวลาไงพี่หมวยเล็กไม้เนี่ยก็ต้องผุต้องพังไปตามเรื่องตามราวใช่ไหมล่ะคะเขาก็เลยถอดออกค่ะแล้วก็สร้างเป็นอาคารปูนแล้วก็นำบานประตูหน้าต่างที่เป็นไม้สักจากของเดิมที่เป็นพระอุโบสถที่นำมาจากวัดเบญจมบพิตรอะค่ะ
อืม อืม
นี่แหละมาตกแต่งไว้รอบๆนี่ค่ะด้านรอบเนี่ยนี่คือของเก่าเลยนะคะที่เราเห็นแต่ว่าอาคารปูนเนี่ยของใหม่และตรงนี้ก็เลยกลายเป็นวิหารไปตรงนั้นก็สร้างเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่เราไปกันมาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
เป็นอย่างนี้
เอาแล้วเมื่อกี้เนี้ยหน้าบันที่พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยพี่ก็เห็นนะว่ามีร5ที่น้องดาวบอกอยู่
ใช่วัดนี้เนี่ยมีบรรยากาศที่ร่มรื่นพี่รู้สึกได้ไหมคะพอมาแล้วเนี่ย
รู้สึกได้เพราะดูอย่างหน้าต่างเนี่ยเขาเหมือนจะแบบทำเป็นลวดลายแล้วพอเวลาเปิดหน้าต่างลมเข้ามาแบบเย็นสบายมาก
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็เป็นที่เหมือนกับสำราญพระราชหฤทัยของพระองค์จึงพระราชทาน นามวัดนี้ว่าวัดวิเวกวายุพัดจากแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่าวัดช่องลมค่ะ
โอ้น้องดาววันนี้นะน้องดาวพาพี่มาแบบว่า อธิบายอะไรต่ออะไรในอุโบสถเก่าเยอะมากจริงๆ
นี่ใช่นี่
วัดวิเวกก็ได้พาไปแล้วนะ
ค่ะ
รู้ไปแล้วว่ามีความเป็นมายังไงนะคะวัดสวยงามอะไรขนาดไหนนะคะมี
ค่ะ
ค่ะ
เกจิอาจารย์ชื่ออะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอีกวัดหนึ่งนะคะที่เราจะพาไปคือวัด
วัดท่าซุงค่ะที่นี่นะคะเป็นวังค้างคาวค่ะแล้วก็เขาว่ากันว่าบริเวณด้านหลังพระอุโบสถนะคะก็มีเจดีย์ที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยค่ะ
อืม
จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันที่วัดท่าซุงทักษิณารามนะ
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
คะ
สวยมาก
ใช่ดาวอ่ะเราบอกคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ช่วง Extreme Focus อยู่กันที่วัด
ท่าซุงทักษิณารามค่ะ
ท่าซุงทักษิณารามค่ะซึ่งเมื่อตอนแรกเนี่ยเราสองคนเนี่ยก็ไปยืนอยู่บริเวณหน้าราหูอมจันทร์สีดำกับสีขาวนะคะแต่เรายังไม่ได้บอกว่าหมายถึงอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าปล่อยให้คุณผู้ชมสงสัยไปก่อนไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะบอกเลยแล้วกันค่ะราหูอมจันทร์สีดำกับสีขาวเนี่ยเขามีความเชื่อตามคติโบราณนะคะหมายถึงราหูที่อมพระอาทิตย์กับพระจันทร์ราหูที่เป็นสีดำเนี่ยก็คืออมพระอาทิตย์นั่นเองแต่ถ้าหากว่าสีขาวเนี่ยอมพระจันทร์ไงน้องดาว
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ศาลาไม้ที่เป็นหอสวดมนต์ที่เราขึ้นไปกราบพระมาเมื่อสักครู่นะคะก็
อืม
งดงามมากเลยพี่หมวยเล็กมีภาพจิตรกรรมที่เป็นเรื่องราวพุทธประวัติแล้วก็งานแกะสลักของเขาเนี่ยก็สวยมากประณีตมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่แล้วก็ที่พี่น็อตพูดไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะว่าที่วัดเนี้ยมีสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญก็คือนี่
อืม
เครื่องถ้วยเบญจรงค์นี่มีกังใสแบบเป็นเครื่องถ้วยแบบจีนด้วยพี่หมวยเล็กนี
เดี๋ยวนะ
่
อันนี้ก็คือเครื่องถ้วยบริเวณสองฝากฝั่งนี้เลย
ใช่ แล้วเขาก็ทำเหมือนศิลปะคล้ายๆกันโมเสกที่เขาเอาเป็นกระจกสีมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็แปะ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 แต่นี่ประยุกต์เป็นแบบของไทยเราเลยก็คือเครื่องถ้วยเบญจรงค์งดงามมากค่ะ
โอ้โห สวย แต่ว่าไม่รอช้าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปทำอย่างอื่นที่อื่นก่อนดีกว่า
ไปทำบุญไงมาที่วัดก็ต้องมาทำบุญสิคะจะไปทำอะไรแหม
ไม่เมื่อกี้ ตะลึงในความสวยแอบชะงักนิดนึงไงคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ มาถึงที่พระอุโบสถของวัดท่าทรงทักษิณารามแล้ว เห็นไหมพี่หมวยเล็ก เขาก็ยังคง keep concept ที่ใช้กระเบื้องเครื่องลายคราม เครื่อง
อือฮึ
เบญจรงค์แล้วก็กังใสนะ เอามาเป็นเศษเล็กเศษน้อยแล้วก็ประดับเนี่ยรอบเลย เห็นไหมคะ ตรงกำแพงตรงนี้ที่เป็นของพระอุโบสถตรงทางเข้าตรงนี้ก็ใช่
นี่พี่มองเห็นแล้วมีทุกส่วนจริงๆรอบพระอุโบสถ
ใช่ รอบเลย
ใช่แล้วหน้าบันก็งดงามเลยอันนี้เป็นกงล้อธรรมจักรนี่ดาวระบุพศได้ชัดเจนด้วยนะ
ใช่ค่ะ 2533 ค่ะ
ใช่ นะคะแต่ว่าที่เนี่ยโดยรอบแล้วเนี่ยมองไปนะมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะเลยดาว
อ่ะไปดูนี่ นี่ไงเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันพี่หมวยเล็ก แม้แต่ซุ้มใบพัทธสีมาเขาก็ยังทำนี่ เป็นเครื่องถ้วยนะ นี่เป็นอันนี้น่าจะเป็นเครื่องลายคาม
โห
นี่ก็จะเป็นกังไส
สวยอ่ะ
กังไสคืออะไร
กังสาย อันนี้ก็เป็นเครื่องถ้วยแบบจีนไงที่มาจากกวางสายประเทศจีนใช่ไหม
อ๋อ โอเค
ยังพอรู้อยู่
<laughs> ยังได้นะพี่หลอยเล็ก
แต่ว่าใบพัทธสีมานี้เนี่ยมองรอบๆถ้าเทียบกับวัดอื่นเนี่ยปกติพี่ไม่เคยเจอใหญ่อลังการขนาดนี้นะ
ใช่อันนี้สวยมาก
อันนี้ใหญ่จริงๆที่ตอนแรกเนี่ยเราไปหอกลองใช่ไหมเราอ่ะ
ค่ะ ใช่
พี่บอกว่าหอกลองเนี่ยด้านบนมีหอระฆังก็คือถ้าหากว่ามองไปจากมุมนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยหอระฆังอยู่ตรงนู้น
อ๋อนู่นใช่ไหมคะ
ใช่สวยงามเหมือนกันที่นั่นเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ยิ่งถ้าไปดูโอ้โห คืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ยวิวดีสุดแล้วแต่ถ้าไปดูใกล้สักหน่อยก็เห็นแต่
จะเห็นชัดขึ้น
เรียกว่าเอาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยแล้วกันแต่เดี๋ยวด้านหลังนี่ด้านหลังพระอุโบสถมีเจดีย์รูปทรงแปลกๆที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูด้วยนะ
เห็นเขาว่าเป็นเจดีย์เก่าด้วยใช่ไหมพี่หมวยเล็ก
ใช่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปเลยค่ะ ด้านหลังพระอุโบสถ โหพี่หมวยเล็กทำไมมันเป็นเจดีย์ที่กลวงอย่างนี้ล่ะคะ
นี่ <laughs> นี่แหละที่พี่อยากจะพาดาวมาดูก็คือเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนั่นเองจะบอกว่างี้ตามความเชื่อคติโบราณเนี่ยเขาเนี่ยสร้างเจดีย์ไว้หลังพระอุโบสถเพราะว่า
ค่ะ
เจดีย์เนี้ยคาดว่าน่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะซึ่งอยากจะบอกว่าด้านในเนี่ยเวลาเราเข้ามากราบสักการะพระอุโบสถเนี่ยก็เหมือนกับว่าหรือไม่ก็พระสงฆ์ทำสังฆกรรม
ค่ะ
เวลาเรากราบสักการะปุ๊บก็เหมือนกับเราเนี่ยได้บูชากราบพระบรมสารีริกธาตุไปในคราวเดียวแบบคูณ2เลยแต่ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันทรุดโทรมลงมากทางกรมศิลปากรที่เป็นกองโบราณคดีอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยจะกำลังเข้ามาทำการปฏิสังขรณ์รวมถึงขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนั่นเอง
ก็ดีนะแต่ว่าคนเราก็ไม่ดีเลยที่มาขุดมาทำอะไรแบบนี้เป็นการทำลายโบราณสถานด้วยนะ
โอ้ยเป็นพี่กลัวบาปกลัวกรรมแย่
นั่นน่ะสิไม่ดีเลย
เดี๋ยวพี่ อ้อมให้ดูรอบๆแล้วเดี๋ยวพาดาวเข้าไปด้านในพระอุโบสถดีกว่า
เดี๋ยวเราไปกราบพระประธานกันค่ะ สวยมากค่ะ
ใช่ โหอลังตาจริงดาว
ข้างนอกอลังการข้างในก็ต้องอลังการนะคะพี่หมวยเล็ก
อืม
นี่ค่ะแล้วก็พระประธานนะคะองค์ใหญ่นะคะหลวงพ่อเกศรเขาบอกว่าประวัติของวัดเนี่ยบอกเอาไว้ว่ามีอายุกว่า300 ปีเลยนะ
อืม
ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละภาพจิตรกรรมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพระอุโบสถหรือว่าวิหารอื่นๆที่เราเคยไปก็จะเป็นภาพวาดจิตรกรรมติดที่ฝาผนังเลยใช่ไหมพี่หมวยเล็ก
อันนี้ก็ติดนะดาว
ไม่ติดดูดีๆสิคะเป็นภาพประติมากรรมนูนต่ำเป็นงานแกะสลักไม่ใช่ภาพวาดนะพี่หมวยเล็กนี่เป็นเรื่องราวพุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> ยังไงอะ อ๋อ อืม เดี๋ยวเรากราบสักการะกันก่อนดีกว่า
วัดเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมอ้าวตกใจกันไหมคะเนี่ย ตอนนี้หมวยเล็กเนี่ยอยู่กันที่ วังแห่วังค้างคาวค่ะด้านหลังนี่เห็นชัดแล้วเป็นค้างคาวแม่ไก่ที่เขาบอกว่ามีเยอะมากเป็นหมื่นๆตัวเลยคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวหมวยเล็กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในจะมีเยอะสักแค่ไหนก็ไม่รู้อยากเห็นเหมือนกันค่ะแหมตื่นเต้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็มาอยู่กันที่วังค้างคาวค่ะได้ยินเสียงแล้วแหละแหมก็ไม่รู้นะว่าจะมากันขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากบอกเลยค่ะว่าดาวเป็นคนกลัวนกมากแต่ก็ไม่ให้น้อยหน้าพี่หมวยเล็กนะคะเดี๋ยวเราตามเขาเข้าไปข้างในเลยไปค่ะ โอ้โหสูงมากค่ะพี่หมวยเล็ก
โอ้โห สูงใหญ่สง่ามากดาว
ยักษ์เฝ้าวังค้างคาวแต่ว่าไม่ใช่ยักษ์เท้าจตุโลกบาลอย่างทั่วๆไปค่ะเป็นทศกัณฐ์มี10 หน้า
อ๋อเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในไหม
ไปค่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วยหากฉันมี10 หน้า
โอ้ ย
ว้ายกำลังห้อยหัวอยู่เต็ต็มเลยพี่หมวยเล็ก
โอ้
เป็นหมื่นๆตัวจริงๆ
เยอะมากหันไปทางไหนก็เจอใครที่มาที่วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดเลยนะ
วัดท่าซุงทักษิณารามค่ะ
ใช่อย่าลืมนะคุณผู้ชมหลังจากที่เข้าไปบริเวณพระอุโบสถหรือว่าตามที่ต่างๆแล้วอย่าลืมแวะมาที่วังค้างคาวด้วยสัญลักษณ์ด้านหน้าเขาชัดเจนมากรวมถึงโอ้โหบรรยากาศควรเก็บภาพถ่ายไว้เป็นที่ระลึกจริงๆ
ใช่นี่พี่หมวยเล็กไปถ่ายรูปกันไหมเก็บบันทึกความทรงจำไว้
ได้เอ้ยแล้วเดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวว่าจะไปหาพี่น็อตไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
ใช่ค่ะนี่ตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยให้เราสองคนเดินกันเพลินเลย
แหม งั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเนี่ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวไปตามหาพี่น็อตกันคุณผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พาไป2สถานที่นะคะที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีค้างคาวด้วย แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เกจิอาจารย์ชื่อดัง
ใช่เกจิ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้ง3คนนะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะพลาดในการรับชมในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะไปติดตามได้
ทางช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียนะคะสำหรับรายการสุวรรณภูมิโฟกัสก็จะลงย้อนหลังให้ชมกันทุกวันจันทร์ค่ะเวลา 2 ทุ่มนะคะ
สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ วันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ